น้องหมวยเลเวลสองนะคะ แปดสิบสาม ลดเจ็ดสิบสอง สี่สิบสอง เจ็ดศูนย์ได้ ถูกต้อง เจ็ดสิบเก้า ลดยี่สิบสาม ลดยี่สิบ ลดยี่สิบออกจากห้าสิบ ข้างบนหนึ่งเม็ด ข้างล่างสามเม็ด ปัดขึ้นพร้อมกัน ตอบเลยเท่าไหร่คะ ถูกต้อง สามสิบหก ต่อไป เจ็ดสิบเอ็ด สิบห้า สิบห้า ข้างหน้าเพิ่มหนึ่ง ข้างหลังเพิ่มห้า สิบสาม เจ็ดศูนย์ได้ เก้าเก้า ถูกต้อง หกสิบแปด ลดหกสิบสี่ ข้างหลังลดสี่ ลด โอเค สามสิบเอ็ด เพิ่มสามสิบเอ็ด ปัดลงเลย เจ็ดศูนย์ได้ สามห้า ถูกต้อง เก่งมากค่ะ